ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง Kagero ที่น้องๆ เรียกขอมาเยอะมาก เป็นสาย The Great นะครับผมผสมกับ Rebirth หรือสาย Overlord ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเอง แล้วก็ Royal Paladin ครับ วันนี้เป็นสายอันใหม่ Thing Save นะครับผม แต่ตัวเริ่มเป็น G w e l เป็นไงล่ะ ไปดูกันข้างในมีอะไรบ้าง มา สู้เลยสู้เลยนะครับ ไม่เสียเวลานะ
ใส่หมาโปรโมแน่นอน
จั่วเออเปลี่ยนสองครับ
ข้างนี้สองไปสาม
โอเค นะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมือแล้ว เปลี่ยนมือแล้ว
เจอติดกันกระจุยกระจาย
เสีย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 
เล่นเยอะไปหน่อย
เล่นเยอะเล่นบ่อยนะ โอเค ก็
เล่นบ่อยนี่ฟอยเต็มบ้านเลย
ไม่ใช่ โอเคจั่วขึ้นมา ชุบชุบเริ่มร้อนเข้า turn จั่ว นะครับจั่วแล้วก็ ride จบ turn บาด้วย
อ่ะสิบสองวัน
เข้าเลย ไม่มีอะไร เข้า
ผ่านแล้วครับ
turn จั่ว ride บัตเตอร์เบดคอ อันนี้เก้าพัน van
ก็พันแวน
ใช่
ตัดห้า
สิบสี่ van
โอกาส
เช็ค ไม่มีอะไร
เขาแวนเกิด
อ่ะฮะ มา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 เยอะแยะเลย อะไร เอ่อ เป็นขาเนียวเฟรม
ผ่านแล้ว
นะครับนะ เขาจะ search ไหม เขาจะ search ไหม ไม่ใช่
เปิดแล้ว
นะครับ เบอร์นิ่งฮอน
ตีข้างเก้าพัน
ตีข้างเก้าพันด้วย ไปไปไป
อ่ะสิบสามวัน
สิบสาม van no guard เช่นกันครับ มาเมดเช็คไม่มีอะไร stand and draw ครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ride ครับผมอะโตไมนะครับ ตัวใหม่ของเรานั่นเอง
แล้วมันโตไหมอ่ะ
เออ อันใหม่ โจมตีไปที่เบอร์นิ่งฮอนหมื่นหก
ปล่อย
เช็คฮิวฮิวได้ฮิวได้เนาะ
ได้
ไม่มีอะไรครับ จบ turn
ไลท์
อือฮึ
สไตล์ครับ
สไตล์นะครับ เป็นบิซาร์ดนะครับเพราะของคางเอโร่ยังไม่ออก
โปรโมโปรโม ลอง
ไม่มี promo หรอก มันก็คือเคเลเมนต์นั่นแหละ ครับ
ติดชื่อได้ชื่อเหมือนฐานด้วยนะ
ใช่ มันได้ที่มันได้สองชื่อแล้วเหยียบสองชื่อนะครับ
อ่ะสิบสองหวดก่อน
สองหวดก่อน เอ่อ No guard no guard เช็ค ห้าพัน van
สามหมื่น Vanguard
ไม่การ์ดครับเข้าเลย
เปิดเช็คคิพลังแวน
อ่าฮะ สองสาม
พลังแวนจั่ว
อ่าพลัง van ครับคีพลัง van ไม่มีอะไรจบเนาะ
อะไร
stand ครับผม and draw
เอามาใช้เพิ่มมือเฉยๆอะไร
หัวใจเพิ่มมือเฉยๆ โอเค
เอฟเฟกต์อย่าไปเพิ่งไปสนใจมันครับ
stride ครับ
สี่สี่
skill ครับฐานเกิดครับผม counter blast หนึ่งนะครับ อ่าเลือก call สองตัวตัวนั้นจะบวกห้าพันนะครับนะ หนึ่ง สอง อ่าแป๊บนึง โอเคอย่างนี้ห้าพันห้าพันนะครับ โอเคต้อง ต้องรับ boost นิดนึง อ่ะลง skill ครับโชว์เกรดสามบนมือนะครับ แล้วก็ทำการ search เกรดสามแล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ก็นั่นแหละ search มันตัวเดิมก็ทิ้งตัวมันนั่นแหละจบ แล้วน้องถามว่า search ทำไมพี่
รีดก่อน
มารีดกล่องแค่นั้น อ่ะอันนี้ไม่บวกเป็นหมื่นสี่ตีข้างครับ
เออสี่เลย
จีเวลไหนไม่ครบ
หมื่น
อันนี้สามหมื่นหนึ่งครับ vanguard hit search
ก็ไปกลับ
พี จี เช็ค ขีพลังครับ ขีพลัง อ่าไม่มีลายโหนี่ว่าสามขีแล้วนะครับอ่าอันนี้บวกเข้ากับสาม trig เป็นสามหมื่นหนึ่งโจมตีตอนตี counter blast หนึ่งครับ counter blast หนึ่งเสร็จปุ๊บ อ่าทำการ search เกรดสองหนึ่งตัวลงช่อง rear guard นะครับ search เสือ skill เสือบอกเข้าสู่ช่อง rear guard สามารถ counter blast หนึ่งครับ search ครับออกโอเค อ่าอันนี้สามหมื่นหนึ่งครับสองสามคริ
สี่สี่
โอเค อันนี้หมื่นหกครับ โจมตี vanguard เลย
แปดหมื่น
โอเคจบครับ stride out
คน
นะ ลุมรัวๆจริง
ซิกเม
ๆนะครับมาซิกเมตมา
สองสาม สี่ เงา กันมือ
อ่าเลือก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 อ่าโอเคเป็นจั่วทั้งหมดเนาะ
คิสองดอสอง
คิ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 หัวเราะ ยังไงยังไงยังไงมา เอลเฟม โอเคตัดตัดตัด เอลเฟมตียกแถวยิงได้ด้วย ถ้าตัวนั้นตก drop มั้ง counter blast หนึ่ง retire มัน
มีแบบว่า
อืมใช่ไหมจำจำไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้จับ Kagero นาน เมื่อนี้ลงช่อง rear guard จนจบ turn unit ได้รับความสามารถ counter blast หนึ่ง เมื่อ rear guard คู่แข่งในแนวในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ตกลง drop zone สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost ตกยังไงก็ได้นะ
อืม ไม่เอาไม่ทำไม่ทำ
โอเคอ่ะ
ข้างสองหมื่น
โอ้เอาเลยเข้า
ข้าง
อ่าไม่มีอะไร
ข้างหนึ่ง
ทิ้งสอง ลุก
สองสี่แวนกลาง
พี จี ครับอืม
สิบสองตีแวน
สองแวน เข้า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 
พันเลยพันเลย
สแตนดอสไตร์ครับ ลงมาปุ๊บ counter blast หนึ่งครับเลือกสองตัวบวกห้าพัน
อืม
เลือกตัวนี้แล้วกัน
อืม
แป๊บนึง เลือกตัวนี้แล้วกันกับตัวนี้
อืม
บวกห้าพัน อันนี้เป็นหมื่นสอง van
อืม
อันนี้สามหมื่นหนึ่ง van ที่ search
โนกาครับโนกา
เช็คหนึ่งฮิวฮิวได้อ่า ฮิวแป๊บนึงนะฮิว โอเค พลังให้เสือครับ สองไม่มีอะไร สามไม่มีอะไร
เข้าแวน
อ่ะฮะโจมตีสำเร็จครับ search หนึ่ง อืม ลงครับ skill เมื่อเมื่อลง counter blast อีกหนึ่งจีเวลไนท์คออีกหนึ่ง อ่ะ พาแวนไปเนาะ
ใช่
อ่ะสิบหกข้างนี้หวดต่อ
เข้าแวน
สองหนึ่งยังเข้าอยู่
อ้าว
โอเคจบ แซวแซว
จะตาย
อือฮึ ทับตัวไหน
ตัวเกียร์สามที่ครับ โอ้
มันทับเกรดสองได้นะ
ไม่เอา
ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องใช้ใช่ไหม
อืม
Burst out นะครับ
โต
อ่ะฮะ
เดี๋ยว
ยิงตัวไหน
เป็นนี่ ตัวหลัง
โอเค ตัวหลังเหมือนกันปะ
โอ้ เฮ้ย ไม่มีใช้ได้ เป็นนี่หลัง
อือฮึ
เก้าพันเลีย
เก้าพันเลียเอาไปเลย
อ่ะเก้าพันเลีย สามหมื่นแวนการ์ด
พี จี พี จี
เอาวันเถอะ
เนี่ยเห็นไหมรู้
ผ่านแล้วโอ้ปล่อยเมื่อกี้ตายเลยนะ
สแตน ดอ ตายสิตายตายไป เอาแค่นี้แหละ
คุยสด
สามหนึ่งแวน
สาม ฮะสามหนึ่ง
เออมีบูทไงบูทห้าพัน
สองดอกมา
หนึ่ง ออแวนครับจัวหนึ่งใจเริ่มไม่ดีไม่เข้า
อันนี้ก็ภาพเปิด
ว้าว
สองสี่กันจ้ะ
สองสี่ พีจีพีจีแบบนึงนะครับ โอเคอ่ะ
เอาข้างนี้
อ่ะฮะ
จบ สิบสี่กัน
ห้าพันแวนฮิวได้ปะกี่แดม
ได้
ฮิวได้เนาะแป๊บนึง
สามแดง
ปึ๊บ ดูก่อนมีแดมไหน
อ่ะขออีกห้าพัน
ขออีกห้าพัน อ่ะให้หมื่นเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
สแตนดอ
จะเจียนสินะอ๋อไม่เอา
นะ
ไม่หรอก เขาไม่ทำหรอก
เอาไอดีปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสอง ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมีไตด้วยเว้ยเฮ้ย
ฮะไตทำไมอ่ะเจนเบรกสองแล้ว อืม โอเคอ่ะคอ เสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟตัวเกรดหนึ่งเด็กเหลือนิดเดียวเอง เด็กเหลือโคตรน้อยอ่ะ อ่ะ เบิร์นเร็วเร็ว เบิร์นยกเด็กอ่ะเบิร์นทั้งหนึ่งทั้งสอง
มือเหลือกี่บาท
เหลือ ห้าใบ อ่าอันนี้ตีก่อน ไม่ไม่ต้องอันนี้ก่อนนี้ปกติเป็นสิบสามสิบแปดแวน จีเวลไนท์ไม่ครบขาดตัวหนึ่งไม่เป็นไรอันนี้เป็น อ่า สองหมื่นหนึ่งแวน
โนกาครับผม
หนึ่ง สองพังข้างตัวหนึ่งกระจั่วจังเลย
พาแวน
อันนี้สองหมื่นหก สองหกนะ
เฮ้ย อันสองหกเลยอ่ะ
เออมันก็ได้ที่มันมันมีนี่ไง พลังอันใหม่ไง อือฮึ
พาแวนเถอะ
อืม จบจบจบ
เฮ้ยขอเช็คดอกหน่อย
เอาเลย
สามไม่ว่าง สามไม่ว่าง บนมือน่าจะมีใบหนึ่ง ไม่เป็นไรชีวิตเราต้องเสี่ยง
คือต้องเสียงนะ
คิดอีกทีไม่เอาละ
เอ้า
เปล่าไม่ใช่อะไรของไม่มี
เดี๋ยวเฟรมกับกดเบรก
ที่แบน
เท่าไหร่สิบหก
สิบหก
สิบหกหมื่นครับ
ตีเดียวกันสองหมื่น
สีเหลือเข้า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 
เฟิร์สเช็คเช็คขั้น ความหนึ่งเอ้ยตีฮิตก่อน ตีไทยหนึ่งตัว ยิงเรือ
มันต้องแถวแถวเดียวกับมันตกไม่ใช่เหรอ ต้องเป็นแถวเดียวตั้งเดียวกับมันตก แต่ต้องตีตัวนี้
เลือกรีไทายตัวเรียกการของคู่แข่งหนึ่งใบตีฮิตใช้ตัวนี้
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
ไปเลย
ตัวนี้เนาะ
ใช่แล้ว
นี่ว่าใช้นีโอเฟรม
แวน สองชี่สองชี่
จีจี
ปีแล้วที่เราไม่ใช้ ไม่เป็นไร สองหมื่น
โอ้โหเยอะมากเอาไปหมื่น
ผ่านแล้ว
แตนครับเด็กจะเอาแล้ว
ไรซิงเซเวอร์ลีเจียน
ลงรีเจียนแล้วแหละช็อตเนี้ยจริงๆ หนึ่งสอง สามสี่
ยังจะหวังลุกด้วยสิ่งอีกเหรอ
อืม ไม่ได้หวังก็ต้องเก็บไง เก็บหลุม อืม
ถ้ามีตัวโซนจะแจ่มแมวแวววับมาก โซบัส
เข้าโซไปให้หมาสามพันเป็นหมื่นหนึ่ง
อืม
สองหมื่นห้าแวน
สองหมื่นห้า
เอ้ยสองสองเจ็ดโทษที
สองเจ็ดโนกาด
เออ โอกาสเนาะ ข้างตัวหนึ่ง หมื่นห้าแวน
ห้าพัน
จบจบจบ
หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สไตล์ครับ
อืม ตีนี่กะไม่กดเทคเลยฮะ เสียบเปิดห้าหาแปดเอ้ยหาสาม
ความจริงเปิดตรงนั้นแหละ
ไม่มี
ไม่มีละหมด นี้กลับกองก่อน
เปิดเอาใช้เบา
เดี๋ยว
เก็บด้วย
ลืมเก็บแป๊บนึง ห้า ห้าสามสิบห้า สิบห้า เดี๋ยวนะสองหกสามหนึ่ง
อืม
สามหนึ่ง
โอ้สองไม่ได้
ครับ
หงายหนึ่ง หงายสามใบ
หงายสามใบบวกหมื่นห้า
บวกหมื่นห้า อืม เออเป็นสี่หมื่นหก
แวน
เข้าเลยเข้าเลย
เช็คเช็คเช็คขั้นเช็คเอาข้างโอ้ตีลูกนี้
อืม
ไม่ให้ ไม่เลย
เช็ค ไม่มีอะไรเช็ค ไม่มีอะไร
สิบหก
เฮ้ยเฮ้ยใบเดียวนี่ว่ะ
เออ
โทษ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 ใบเดียวลืมไปนึกว่าสองขี
เออไม่งั้นตายแล้วนะสองชี้อ่ะ
เออเช็คใบเดียวโทษโทษโทษ
สิบหกสิบหก
สิบหก หมื่น
สองห้า
สองห้า หมื่นห้าเนาะ
ใช่แล้ว ทันเลยทันเลย
แฟนแฟน ดอก เอาวะ เดี๋ยวเราต้องตายอย่างมีเกียรติ ตาย
เกียรติและสักกลิน
ไม่ใช่ละ ตีเลยสามหมื่นหนึ่ง
สามหนึ่งเช็คคิหน่อยครับ
อืมเช็คเลยเช็คเลย
ผมจำได้เขาเก็บคิวไปสามใบ เช็คในนี้ด้วยได้ไหม
จะตลกแล้ว ตีมือหักเลย
สาม สี่ โอ้ยสี่เองไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเท่าไหร่นะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
บอกมาก่อนเออ
สามเท่า
เออสามหนึ่งเข้า หนึ่งได้
ได้หนึ่ง สอง
สองได้
ใช่แล้ว
ออแวนฮิว
เออ
มาสิ ชี้พลังแวน
เออ
ตาย
เออ
เอื้อจบแล้วนะครับก็จบแล้วการต่อระหว่างอ่า Kagero Dragonic The Overlord The Great เนาะ กับอ่า Royal Paladin นะครับ Altmile Thing Saver และมีจีเวลไดด้วยนะครับต้องบอกก่อนที่ deck มันไปไวเงี้ยมัน burn deck ไวไวมากทั้งหนึ่งทั้งสองมันเอาออกหมดเลยอย่างเงี้ยทำให้ deck มันไปไวนะครับเพราะว่า ใน turn นึงอ่ะมันมันกระโดดถีบกันไปถีบกันมาแบบหนักอ่ะนะครับส่วน The Great แน่นอนครับ stride มันยังไม่ออก
อืมฮึ
นะถ้า stride เต็มตัวมันออกอันนี้คืออ่าเรียกว่าไงดีเจือนของฝั่งของของ deck หลักอ่ะไปให้สี่ใบเพราะว่าไม่งั้นมันจะสู้กันลำบากนะครับ
อืม
นะก็เลยถ้าของมันออกเสริมปุ๊บในช่วง จี บี ที หนึ่ง เนาะ
อือฮึ
เก่งแน่นอนนะครับนะยังสาย ดี เอ็น ก็กลับมาเล่นได้นะครับนะ ก็อย่างเช่นเคยครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel จะมีคลิป battle ให้ดูอีกแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมสวัสดีครับ